เจอเรื่องแปลกๆ
ถ้าเคยมาหาเยอะเนี่ยถ้าไม่ได้กินนมจีนปลาประจืนคือพลาดอย่างแรงนะครับ
ไม่ว่าเป้าหมายของลูกค้าจะใหญ่แค่ไหน ทีมบริการหลังการขายของKUBOTAจะพยายามให้ลูกค้าสำเร็จตามเป้าหมาย
ถ้าไม่ติดติ
ว่า
ว่าภาษาใต้นี่คำไหนที่มันติดอู้เลยอ่ะ
เราอร่อยกว่าอร่อยอย่างแรงนี้
ถ้าเป็นภาษากลางอะอร่อยมากเอออร่อยมาก
อร่อยมากอ่า อร่อยมาก
ได้แรงอกได้แรงอกได้แรงอกถ้าเป็นภาษากลางอะไรสะใจ
สะใจ
อ้าวไม่อ่ะ
อ้าวไม่
ภาษากลางก็บอกไม่มี
ไม่มี
ตูตำรอมาก็มารอแล้วเป็นภาษากลางอะมาทำไมมาทำอะไรได้ประมาณนั้นนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ
ผมอยากจากรูปรายการเทคนิคสยามคูโบต้ากับผม
ครับครับครับไอ้นี่มาขึ้นกินอะไรอะไรมั่งเนี่ยกับกงกับเควกับข้าวอะไรเงี้ย
นี่ผมกินน้ำนิดนึงแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
วันนี้ผมจะก้าวมา user visit มาตรวจเช็ครถไอปีว่า
ครับครับได้ได้
มีปัญหาตรงไหนติดขัดตรงไหนคือไอบอกได้เลยนี่รถกี่ชั่วโมงเลยพี่
ตอนนี้เกือบเกือบพันสามแล้วครับ
โอ้ยังไม่จิบเลยดูเลย
สุดยอดมาก
เดี๋ยวผมก็ทำการตรวจเช็คเลยนะครับ เราจะมีโปรกรองอากาศให้ทำความสะอาดในตู้แอร์เลย
มอหนามอแร่นี่คือเดี๋ยวจะเละหายเม็ดเลย เช็คน้ำมันเครื่อง อยู่ไหนครับไหมครับ
อยู่ในขาครับ รับหน้าหม้อผักก็ปกติครับ
อาจารย์ตีกองอากาศมีก้นไหม
มีนิดหน่อยครับเดี๋ยวทำการเป่าให้ครับ
สำคัญมันเป็นมั้งแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ไฟเต็มปกติครับ
สำคัญมีไหมครับ
ทำการมีครับผม
อันนี้คือจะตรวจเช็คขยะน้ำโมน้ำ
คุณมีเล็กน้อยถึงปานกลางครับ
มีขยะไหมครับ
มีครับเดี๋ยวจะทำการเป่าให้นะครับ
ปีพิซซ่ามีอะไรเพิ่มไหมครับ
การเดินมีเรื่องเอียงเอียงอยู่นิดนึงกลางขวาครับ
ก็เดี๋ยวผมจะทำการตรวจเช็คให้กับผมแต่ว่าเราลองเดินเลขก่อนว่ายังจริงไหมยังละไหม
ครับ
อ่าระยะกล้องเทคนี่เท้าไหมเพื่อที่อยู่ที่กันอยู่
ครับผม
อ่ะวันนี้คือได้ทำการตรวจเช็คปกติทุกอย่างนะครับ
อย่าง
โครงการอ่านายเคตรวจเช็คกังสี่เจ็ด
ถ้ามีข้อสอบถามนะครับมาโทรสายดูบริการสยามคูโบต้าหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดนะครับตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับไม่เว้นวันหยุดนะครับตลอดนะครับถ้าเป็นเพิ่มข้อตัวหลากก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
ครับครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
เจอเรื่องแปลกๆ จอดรถหน้าเซเว่น <laughs> เทียบรูเจอยู่ปัก <laughs> เทียบไม่ได้ เออพิดกันเออพิดกันเออพิดกัน
มันมันนี่เถียงก็เถียงเดียว
การทำรังกับเบื่อแล้ว
นุ่มจีนปลาจืน <laughs> แกงว่านี่น้ำตีแกงตีแกงก้อยแกงไก่ปลาบ้านเราน้ำ
กินปลาชื้น ไปร้านปลาชื้นก็ได้
เอาแกงกะทิกับน้ำพริกครับ
ราดเองได้เลยนะพี่
ครับ นันติยกตัวอย่างพักมานี่ นี่ปักอะไรนันติ
หยดมุ้ยหยดมุ้ย
นี่หยดมุ้ย นี่ปักอะไรหยดอะไร
หยดปลางมาแบบนี้
หยดมาปลาง
นี่คืออย่ารวง
ใบยาดวง
บางคนก็จะใบเม็ดโลเลย
เกี่ยวกับนุ่มจริงอร่อยนี่
มั่ม
ส่วนของน้ำยานี่รสชาติเหมือนเดิมนะไม่เปลี่ยนนะบางเจ้ารสชาติแต่ละวันมันไม่เหมือนกันบางจืดมั่งไม่ตึงเครื่องมั่งแต่ว่าที่นี่คือรสชาติเสมอต้นเสมอปลายซึ่งบอกกาใจดีร้านนี้กินเสร็จนำน้ำยาแห้งนี่ไปเติมเลย
มาหาดใหญ่นี่คือพลาดไม่ได้กับนุ่มจีนปลาจืนมีประมาณอาซาก้านะครับถ้าเคยมาหาดใหญ่เนี่ยแต่ไม่ได้กินนุ่มจีนปลาจืนคือพลาดอย่างแรงนะครับ อ่ะเรียกกินว่าเดี๋ยวไปอาลูกกาแล้วเอาลุยต่อเรา
ลุยต่อไม่รอแล้วนะ
ไม่ว่าเป้าหมายของลูกค้าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนทีมบริการหลังการขายคูโบต้า
จะพยายามบรรลุเป้าหมายให้ลูกค้าสำเร็จเย้